หลายคนชอบทักมาถามแล้วว่าไม่มีคนถ่ายคลิปให้จะถือโทรศัพท์ยังไงใครจะถ่ายให้ นี่ค่ะขาตั้งกล้องคู่ใจของเรา เดี๋ยวเพื่อนๆดูประสิทธิภาพของมันนะ ขามันปรับได้ถึง 3 ระดับ นี่ นี่ จะเอาสูง จะเอาเตี้ย จะเอาต่ำแค่ไหนดูเห็นปะหรือว่าถ้าเรานั่งใช่ปะเรานั่งถ่ายคลิปเราอยากให้เตี้ยก็นี่อ่ะมานี่ ยังเตี้ยไม่พอ คอสามารถปรับได้อีกดู ดูดูดูนี่ ดูนะ นี่ นี่ ที่จริงเขาหมุนเอาอย่างนี้นะ แต่เราไม่เคยหมุนเลยจ้ะ นี่จ้ะหมุนได้ ปรับได้ โอเคปะแล้วนี่นะ นอกจากจะปรับความสูง ความเตี้ย ความสูงได้ นี่ <coughs> สามารถก้มหน้าเงยหน้าได้ด้วยเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมเห็นข้างๆว่า แค่หมุนตรงนี้ พอเราจะให้เงยแค่ไหนเราก็หมุน อ่ะเงยละ พอเราอ่ะเนี่ยก้มละ ล็อกได้สามารถล็อกได้ และอีกอย่างปรับซ้ายขวานะ ปรับตรงนี้นะ นี่นี่หมุนตรงนี้ นี่ซ้ายขวาเห็นปะปรับได้ทุกทิศทางจ้า และที่สำคัญดูดูดูความละเอียดของเขา มีระดับน้ำให้ด้วยจ้า ไม่ต้องกลัวว่ากล้องเราจะเอียงนะ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูอะไร นี่ขาตั้งกล้องอันนี้ สมมติอันนี้เป็นถุงโค้กนะ ถุงน้ำที่เราแบบหิ้วติดตัวไปด้วยนะนะพานานเอามาไกลๆเดี๋ยวไม่เห็น ดู มีที่แขวนถุงน้ำให้ด้วย ดีขนาดนี้ยังไม่ซื้ออีกเหรอ สนใจสินค้ากดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยจ้ะ